CRV G สี่ สองจุดศูนย์ นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะครับ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะฮะ ส่งงานครับ CRV Gen สี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้โปร ห้าพัน จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็คันนี้เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ ไมล์ประมาณ สองแสนต้นๆนะครับ ตัวนี้มีเรื่องลิ้นหรี่ก็จัดการที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มีเรื่องเดินเบาสั่นโรคประจำตัวจัดการที่เรียบร้อยฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ CRV G สี่ สองจุดศูนย์ ฮะ เดิมสนิท ลิ้นไม่หรี่ เดินเบาไม่สั่น โอ้ดึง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  โอเค ส่งงานครับ